แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมทิติพงศ์ครับ ร่วมใจ ก็เข้าโครงการก็น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยกับสามกิโลครับ
อืม นะครับ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตามที่เขากำหนดให้นะครับ ก็เรียกว่ามีวินัยพอสมควร
อืม
การกินเนี่ยผมกินทุกอย่างครับ ยกเว้นแป้งและน้ำตาล
อ๋อก็คือ
กินให้อิ่มครับ แล้วผมก็ออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยครับ จบโครงการก็น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบกว่าครับ
โอ้ นะครับ ก็เก้าสิบกว่า โอ้ย นะครับลดลงมาประมาณสิบกิโลนะครับ เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ นะครับ อยากให้แชร์อีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เทคนิคในการ ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่แหละว่า ตอนทานเนี่ยทานยังไงทานก่อนทานค่ะอะไรประมาณนี้ครับ อืมเรื่องวิธีใช้กันเนาะ
ก็กิน กินกินผลิตภัณฑ์เนี่ยก่อนก่อนอาหารนะประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็กินตามที่โครงการเขากำหนดไว้ให้เลยฮะก็ศึกษาจากจากที่ที่เขาเขามีให้ฮะ
อืม ผู้แนะนำเนาะ
ครับผมแล้วก็ก็ก็ดูตามที่ตารางแล้วก็กินทำตามวินัยเลยครับ
อืม โอ้ นะครับ ก็นะครับ ขอเสียงตบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับนะครับ